สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับช่องที่จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรและอาชีพที่หลากหลายครับ และที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งวันนี้พามาชมครับเรื่องราวของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับรวมถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับเอามาแชร์เอามาเรียนรู้นะครับเพื่อให้กับเกษตรกรหรือท่านที่สนใจนะครับคนไหนที่สนใจในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ช่องนำชัยหาคำตอบมาให้แล้วครับเดี๋ยวไปชมครับว่าวิธีการปลูกผักไฮโดรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างยอดขายแบบนี้เขาทำกันยังไงเดี๋ยวพาไปชมครับท่านผู้ชมครับไปไปดูครับ ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนผักไฮโดรโปนิกนะครับ นี่เดี๋ยวอยู่ด้านในนู่น พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่พี่ นี่
พ่น ละอองน้ำครับ ให้
อันนี้
มันโดนแดดจัดใบมันแห้งครับตอนนี้
เพิ่ม เพิ่มความชุ่มชื้น
ใช่ประมาณนั้น
นี่
วัน
แนะนำตัวสักเล็กน้อยครับพี่ว่าชื่ออะไร
นี้แดดร้อนมาก ได้ครับอ่าสวัสดีครับผม ปริญญาครับผม ก็ เอ่อเริ่มปลูกผักได้กลับมาปลูกที่จังหวัดตากเนี่ยได้ปีประมาณปีปีกว่าๆแล้วครับ
อืมแต่ก่อนพี่เริ่มจากการปลูกผักเนี่ยพี่ไปทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนผมทำงานประจำอยู่โรงงานครับ ที่ศรีราชาครับผม
อ๋อ
ก็ใช่ครับที่ชลบุรี
ชลบุรี อ๋อแล้วยังไงมาหันเหมาปลูกผักไฮโดรอะพี่
จริงๆก็เป็นเป็นแฟนครับเป็นแฟนที่เขา อยากมีรายได้เสริม อยากมีรายได้เสริมแล้วก็ลองลองทำ
อืม
ลองหาอะไรทำใช่ครับ
แรกๆก็คือลองทำเล่นๆดูก่อน
ใช่ทำเล่นๆอยู่หน้าหน้าห้องพักประมาณนั้นครับ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าปลูกที่ชลบุรี
ใช่ปลูกที่ชลบุรีอะนานแล้ว
หน้าหน้าห้องหน้าหอเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ใช่ครับหน้าหอพักลองลองทำเล่นๆดูแต่ว่าเอ่อก็
อืม
ตัดสินใจออกจากงานกลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดตากเนี่ยครับ
อืม ก็เลยมาปลูกแบบแปลงแบบเต็มรูปแบบแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับก็มาเต็มรูปแบบเลยก็ ก็ ขยายเพิ่มจากมีแค่โรงเดียวครับ
มันอยู่มุมนู้นนะนะตรงนู้นนะครับ
ก็ ใช่ครับใช่ครับนั่นคือยกมาจากชลบุรีเลย
นู่นนะครับท่านผู้ชม อ๋อ แล้วเริ่มต้นถ้าคนที่อยากจะปลูกผักไฮโดรจริงๆเราจะมีวิธีการเริ่มต้นยังไงครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรท่านอื่นบ้างครับพี่
ก็ ต้องต้องศึกษาก่อนนะครับ
อันดับแรกคือ
อันดับแรกคือต้องต้องทำความรู้จักต้องศึกษาว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเอ่อมันมันมี
อืม มี
การปลูกยังไงมันมันต้องใช้
อุปกรณ์อะไรต่างๆ
อุปกรณ์อะไร แล้วก็ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยเท่าไหร่ยังไงครับประมาณนั้น
อืมอันนี้ปัจจัยแรกเลยที่เราต้องรู้ต้องมีองค์ความรู้ก่อน
ใช่เราเราต้องเราต้องศึกษาก่อนใช่ครับอันดับแรก
ศึกษาก่อนนะครับ อันนี้แล้วจะทำยังไงให้มันเป็นแปลงแบบนี้ครับพี่หรือ อนุบาลยังไงครับ
อ๋อก็ เราเราอ่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยจะมีอายุประมาณสี่สิบห้าวัน
อืม
เริ่มจาก ลงเมล็ดเนี่ยครับอันนี้ก็คือเราเมล็ดหยอดหยอดฟองน้ำ
ครับ
ครับอันนี้จะเป็นหยอดน้ำเปล่าเจ็ดวันประมาณห้าถึงเจ็ดวัน
อ๋อไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยเหรอพี่
อ่าใช่ครับอันนี้เพิ่งลงวันนี้เลย
อ๋อเนี่ยฮะ
นะครับ
โอ
เป็น้น้ำไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากฟองน้ำมันจะชุ่มเกิน
อันนี้คือต้นกล้าเล็กๆที่เอาใส่ไว้ในหลุมแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะนี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คืออายุหนึ่งวันทั้งหมดเลย
อ่าใช่ครับเราจะนับต้นกล้าเนี่ยเราจะนับอายุหลังจากลงฟองน้ำ แต่ตอนที่บ่มเพาะเนี่ยก็คือ
อืม
อ่าลงเมล็ดแห้งใส่กระดาษทิชชู่แช่ตู้เย็นก่อน
อ๋อ ครับ
หนึ่งวันแล้วก็เอาออกจากตู้เย็นมาอีกหนึ่งวัน
อืม
ครับ
อันนั้นคือเหมือนกับเราไปบ่มก่อนให้มันเกิดความชื้นความเย็นก่อนนะครับพอเมล็ดกล้าแตกตัวปุ๊บก็เอามาพักไว้ข้างนอกอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ ใช่ เริ่มเริ่มงอก
อันนี้คือวันที่สามจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับวันที่สาม เอามาลง
นี่ครับ
หยอดเมล็ดฟอง
อันนี้วันที่สามนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แล้วนี่นะครับพี่เริ่มมีใบเข้ามาสองใบสามใบละ
อันนี้จะพร้อมลอยลอยลอยน้ำปุ๋ยแล้ว
อ๋อ
อันนี้จะเป็นอายุที่พร้อมลอยน้ำปุ๋ยประมาณเจ็ดวันแล้ว
อืม
ครับ
หมายถึงว่า
ก็คือเริ่มแตกใบที่สามเนี่ยสังเกตง่ายๆเริ่มแตกใบที่
ลอยน้ำปุ๋ยคือครั้งแรกเป็นน้ำเปล่า
ใช่ครับน้ำเปล่า
อันเนี้ยเราเริ่มมาใส่น้ำปุ๋ยเป็นปุ๋ยอะไรครับพี่ที่ใส่แบบนี้
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยปุ๋ย เอ บี ครับปุ๋ยปุ๋ยน้ำใช่เป็นสารละลาย
ปุ๋ยเอบี ปุ๋ยน้ำเอ
ธาตุอาหาร
บี นะครับอันนี้คือลักษณะ
ใช่ครับ
ของปุ๋ย เอ บี นะครับ แล้วนี่แหละครับพี่ใบเริ่มโตขึ้นมาแล้วเนี่ย
อันนี้เริ่มโตแล้วครับอันนี้จะเป็น เอ่อลอยน้ำ เริ่มลอยน้ำปุ๋ยแล้ว
อืม
ใช่เริ่มเริ่มจริงๆอะอายุมันลอยน้ำปุ๋ยได้แล้วแต่ผมทำไม่ทัน
อืม
ครับผมมันก็จะ
มีใบออกมาเยอะอยู่นะครับ
ใช่ใบใบเริ่มเริ่มโตขึ้น
แล้วผักที่เขาแบบว่ากินกันเยอะๆที่เป็นผักไฮโดรที่ขายได้ดีๆเนี่ยฮะเป็นผักอะไรบ้างอะครับพี่
อ่าถ้าขายได้ดีที่ฮิตสุดๆก็จะเป็น cos ผัก cos ครับ
คอส
green cos แล้วก็
อันนี้มีไหม
green oak ครับ
กินโอ๊ก
นี่คือนี่จะเป็น green oak
อืมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับกินโอ๊กนี่นี่ก็เหมือนกัน
cos ก็จะมีหลายหลายสายพันธุ์อันนี้จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีครับ cos ก็จะมีอันนี้ cos จี
อืม
เพิ่งลองเมล็ดพันธุ์ใหม่ครับ
อันนี้กี่วันนะพี่
อันนี้อายุประมาณสิบสิบกว่าวันแล้วครับ
สิบกว่าวัน
ใช่
อันนี้
มันเกินเกินมาปกติก็คือจะลอยน้ำเปล่าเจ็ดวันแล้วมาลอยปุ๋ยครับ แต่เนี้ยจริงๆอายุมันคือพร้อมที่จะลอยปุ๋ยแล้วลอยน้ำปุ๋ยแล้วแต่ผมทำไม่ทัน
อ๋อ อืม อันนี้ไม่ทัน
ใช่ครับ
ลอยน้ำปุ๋ย แล้วถ้าสมมติว่าครบสิบวันแบบนี้ ต่อไป เอ่อก่อนที่เราจะไปใส่โฟมนี่ต้องครบกี่วันนะพี่
ก็จะมาลอยน้ำปุ๋ย ประมาณสิบวันผมจะลอยประมาณสิบวันให้มันต้นแข็งแรงหน่อย ครับ
อ๋อ
พอสิบวันปุ๊บก็จะแยก
อืม นี่นะครับมีวันที่นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนู่นนะเนี่ย เดือนเจ็ดหกแปดนะครับไปแยกแบบไหนครับพี่พาไปชมหน่อย
ก็จะแยก
ไปไปดูกันครับท่านผู้ชมครับจะได้เห็น อันนี้พี่อาร์มทำคนเดียวเลยเหรอพี่พี่อาร์ม
อ่าทำกับแฟนเลยครับแล้วก็มีแม่ช่วยใช่ครับช่วยกัน
อ๋อช่วยกันนี่ อันนี้คืออายุกี่วันนะพี่นะ แบบนี้
อันนี้ประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าวันแล้วครับ
ยี่สิบกว่าวัน
ใช่ใช่
อันนี้คือยี่สิบกว่าวันเราจะได้แบบนี้อันนี้เราสามารถยกดูได้ไหมพี่
ดูได้
อ๋อเปิดทั้งกล่องเลยอ่าเฉพาะ เดี๋ยวนะดูยี่สิบกว่าวันนะครับราก ประมาณนี้นี่ ประมาณไม่เกินสองเซนครับ แบบนี้ ยี่สิบกว่าวัน นี่ครับอันนี้แหละพี่
อายุ อายุเท่ากัน
อันนี้สายพันธุ์อะไรนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นผักคอสครับกินคอส
ผักคอส green cos นะครับ อันนี้ green cos นี่
ฟิลเลอร์
ยี่สิบกว่าวันเราจะได้แบบนี้ สังเกตนะครับว่าอันนี้จะมีหลุมเยอะเพราะว่ามันเหมือนกับการอนุบาลเนาะ
ใช่ครับเป็นการอนุบาล
ยังไม่ได้ลงกล่องใช่ไหมลงกล่องแบบว่า เปลี่ยนเป็นกี่หลุมนะหกหลุมใช่ไหม
หลุมใช่อันนี้จะอนุบาลประมาณสองอาทิตย์ครับ
เอาสองอาทิตย์
อนุบาลสองอาทิตย์
หลังจากสิบวัน
สิบสี่วันใช่สิบวันมาแล้วก็
สิบวัน แล้วก็มานี่อีกเป็นสิบสี่วันใช่ไหม หรือว่าถ้ารวมรวมประมาณ
ประมาณสามสิบวัน
สามสามสิบเอาสามสิบวันเหรอ
ใช่ถ้าถ้าอันนี้ครบปุ๊บสิบสี่วันเนี่ยอายุผักจะประมาณ
ครับ
สามสิบเราก็แยก
อืม
แยกอีกสองสัปดาห์
สามสิบวันแล้วก็แยกออกไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้อันนี้
อันเนี้ย
เกินยัง
อันเนี้ยประมาณสามสิบวันละผมแยกไม่ทัน
อ่ะ อ๋อ อันนี้
ว่าลงเม็ดเพลินเกินไป
อันนี้เกิน
<laughs> ใช่ครับ สามสิบกว่าแล้วผมต้องต้องเอาขึ้นแล้ว
ก็คือเราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยอยู่นู่นใช่ไหมครับ
อ่านี่เตรียมเตรียมไว้แล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้ดูการปลูกผักไปด้วยนะครับเดี๋ยวสาธิตสักหนึ่งกล่อง นะครับในการปลูกผักนี่มาดูครับว่าเขาเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับเริ่มต้น ผักครบสามสิบวันแล้วนะครับนี่ อันนี้คือน้ำอะไรครับพี่
น้ำน้ำที่ผมใส่ปุ๋ยไว้แล้วครับ
อ๋อเป็นปุ๋ยเอ
อ่า
บี เนี่ยเนาะ
ปุ๋ย เอ บี ใช่ครับ
ขนาดกล่องนะครับ ก็ น่าจะไม่เกินประมาณสักหกลิตรเจ็ดลิตรป่ะน้ำ
อ่ากล่องยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรเหรอ
ใช่ครับ ประมาณยี่สิบกว่าลิตร
อ๋อ สูงเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นกล่องกล่องพุ่มครับ
แล้วก็เจาะรูลองดูรูหน่อยครับพี่ว่ากี่รูตัวนี้ที่เจาะไว้ นี่ครับ หกรู เจาะไว้แล้วก็เตรียมปิดแบบนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นถุงดำใช่ไหม
ใช่ครับต้องใช้ถุงรอง
ใส่ถุงดำรองไว้นะครับ นี่ แล้วเวลาเราจะเอามาหย่อนนี่ทำยังไงพี่ ก็ยกแบบนั้นมาเลย
ใช่
นี่ครับ อันนี้เตรียมเรียบร้อยทั้งน้ำนะครับทั้งฝา
นี่รั่ว
ต้องเช็คถุงดำด้วยว่าไม่รั่ว
ใช่นี่รั่ว
อ่าสำคัญนะครับ
รั่ว
ต้องไม่รั่ว นี่ครับเตรียมพร้อม แล้วก็มาเตรียมก้าครับแบบนี้ นู่นตรงนู่นครับ อันนั้นแก่จัดแล้วเนาะ เกือบเป็นเดือนแล้วดูรากโอ้โห ดูให้ท่านผู้ชมครับ
โอ้ครับ
อือหือดู สุดยอด Green Oak นี่เราก็จะเห็นแบบนี้แล้วนะครับ
อันนี้จริงๆอายุมันเกินแล้วครับ
ถ้า อ๋ออันนี้มาใส่
เกินเกินที่เราแยกแล้วมันก็จะโตช้ากว่า
อืม นี่ครับบรรยากาศเย็นๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ตามท้องไร่ท้องนานี่ฮะก็จะเป็นถนนหมายเลขสิบสองนะครับวิ่งมาจากจังหวัดสุโขทัยมาที่จังหวัดตากนะครับ นี่ฮะ ก่อนถึงจังหวัดตากดูฝั่งขวามือไว้ครับเลยสนามบินมาหน่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเลยสนามบินฝนหลวงมา
เลยสนามบินนะครับฝนหลวงมานิดนึงนะครับดูฝั่งขวามือไว้จะเห็นป้ายเห็น ขึ้นว่า JJ
JJ Hydro Farm ครับ
Hydro Farm นะครับ JJ Hydro Farm นะครับเผื่อใครสนใจ นี่ครับมาดูขั้นตอนฮะ อันนี้คือก็จัดเรียงแบบนี้หกหลุมหกหลุมไปเรื่อยๆ
ปกติก็จะเอาน้ำหยอดหน่อยนึงเอาน้ำ
อืมอ๋อจัดเหมือนกับจัดเรียงรากเขา
ใส่เหยือกแล้วก็จุ่มนิดนึง ใช่ครับใช่ครับ
รากมันยาวนะครับเดี๋ยวมันจะหัก ทับไม่ได้อีก นี่จัดเรียงแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับ เนี่ยดูข้างหลังนะครับนี่ท้องไร่ท้องนาอยู่แบบนี้ครับเนี่ย อากาศเย็นมากนะครับอาจจะมีเสียงลมตีบ้างนะครับหรือว่าถ้าไมค์ไม่ชัดเจนต้องขออภัยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าแบตเตอรี่เสื่อมไปแล้ว <laughs> อันนี้ใช้ไมค์ฉุกเฉิน นี่ครับมาดูพี่อาร์มปลูกผักกัน นี่ครับปลูกง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าวัตถุดิบนะครับอุปกรณ์ต้องเตรียมให้พร้อม
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงว่าเราเตรียมพร้อมแล้วก็ทำง่ายเนาะพี่เนาะ
ก็ ง่ายครับไม่ไม่ไม่
ไม่ยากอะไรนะครับ แต่ต้องใช้ทั้งความขยันทั้งวินัยแต่ละวัน
ใช่ครับ
<laughs> เพราะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> นี่นี่ครับมาดูวิธีนะครับมาดูวิธี ผมเชื่อแหละนะครับว่าแต่ละคนก็อยากกินผักนะครับที่ปลอดสารพิษนะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือสามารถที่จะปลูกใกล้บ้านได้นะครับไม่ต้องขุดดินเนาะ ถูกไหมครับเตรียมกล่องโฟมนะครับ เตรียมต้นกล้า คือวิธีการปลูกนะครับ หลังจากที่เราปลูกแบบนี้แล้ว
ครับ
พี่พาไปชมหน่อยครับว่าตอนนี้ในแปลงเรามีผักอะไรบ้างนะครับ ให้ท่านผู้ชมเขาได้ชมหน่อยครับว่าเราปลูกกรีนโอ๊กแบบนี้ยังมีผักอย่างอื่นอีก มีผักอะไรบ้างนะครับ
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาช่วยปลูกนะครับ
ครับ
อ่า <laughs> มาดูครับท่านผู้ชม อันนี้คือแปลงเริ่มต้นนะ ตั้งแต่แรกผมก็จะเห็นแปลงเนี้ยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขยายมาเป็นแปลงที่สองที่สามอยู่นู่นนะครับ ติดกับบ้านเลยนะครับ
นี่จะเป็นโรงโรงแรกเลยครับโรงนี้จะเป็นโรงที่ยกมาจากศรีราชาครับ
นี่ ก็คือเอามาจากชลบุรีเลย
ใช่มาจากชลบุรีใช่
แบบนี้เลย โอ้นี่นะครับ แปลงแรกแปลงแรก
แต่เราทำโต๊ะใหม่โต๊ะใหม่
โมดิฟายขึ้นมาใหม่ อันนั้นก็เพิ่งมาทำอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นอิฐนะครับเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับมีอิฐแล้วก็เป็นคานเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นเองนะครับ อยู่ฝั่งนู้น ไปครับ ไปดูครับ แล้วนู่นแหละครับพี่ มีผักอะไรบ้าง ไปผมพาไปชม
อันนี้ไม่ค่อยดี
เอาวันนี้เนาะ เอาฝั่งนี้ อ่าโอเค มาดูครับงั้น
อันนี้อันนี้จะเป็นผักกาดหอมอิตาลี
ผักผักกาดหอมอิตาลี
ใช่ครับผักกาดหอมอิตาลี
อิตาลีนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้ขายดีไหมพี่ แบบนี้
อันนี้ก็เสริมครับมันก็มีคนที่เขาชอบทานเหมือนกันใช่ครับเรา
ชอบกินแบบนี้กินกับหมูกระทะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้
ใช่ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็น butterhead ครับ
butterhead
ใช่ครับ
ไหนครับ แบบไหน butterhead นี่ครับ นี่อยู่นี่ นี่ครับ อากาศนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คืออากาศนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยหนึ่งนี่ดูราก
ข้างร้อนรากไม่ค่อยดีแล้ว
รากรากร้อน ต้องเช็คอุณหภูมิน้ำด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ฮะ อันนี้จะสมบูรณ์หน่อยนะครับ นี่ รากจะออกขาวๆแบบนี้ อืม
นี่เป็น butterhead
แดดแรงนะครับ จังหวัดตาก ต้องบอกได้เลย
ปลูกยากมากปลูกยากอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> ปลูกยาก
<laughs> ที่
นะ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม พามาดูนะครับ เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ อันนี้ล่ะพี่
อันนี้ green oak ที่เอ่ออันนี้จะเป็นฟิลเล่ครับฟิลเล่
ฟิลเล่
ใช่
อืม นี่ลักษณะของฟิลเล่ครับ เป็นแบบนี้ ใบมันเหมือนคล้ายๆกับผักสลัดทั่วไปเหมือนกันนะ
ใช่
มันมันออกขมๆไหมพี่ผักเนี่ย หรือว่ากรอบ
อ่าถ้าเป็นชุดเนี้ยมันก็ไม่ไม่ค่อยขมแล้วครับแต่เราต้องเก็บตอนเช้าเช้ามืดครับ
อืม อันนี้แหละครับ นี่ผักอะไร
อันนี้เป็นคอสผักคอสทั้งหมดเลยครับที่เหลือ
อันนี้เป็นคอสนะครับ
นี่เพิ่งเก็บไปเมื่อวานแล้วมันเหลือชุดที่โตไม่ทัน
อืม อย่างเขียวเลย อันนี้รากน่าจะสมบูรณ์ดี นี่มาดูรากครับข้างล่าง
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ มันร้อนครับ
เนี่ย
อากาศมันร้อนจัด
อ๋อ ปัจจัยและปัญหาครับ
อันนี้ ใช่ครับปัญหาก็
ตั้งแต่ทำมามีปัญหาอะไรบ้างเราคุยแต่ข้อดีกันละอ่ะพูดถึงข้อเสียกันบ้างว่าปัญหาที่ทำมามีอะไรบ้างพี่
ปัญหา อ่า ที่ที่ที่เจอนี่ หนักหนักหนักสุดครับ
ครับ
อากาศร้อนอุณหภูมิสูง
อุณหภูมิสูงหนึ่งละ
ใช่ผักรากเน่า
ต้องเตรียมแบบนี้ทั้งเต็นท์ทั้งสแลนคุมแบบนี้นะครับนี่
ต้องมีสแลน อันนี้ก็เพิ่งเสริม
อือหือ
ช่วงหน้าร้อนนี่ปลูกยาก ยากมาก
เพราะว่าจังหวัดตากก็ประมาณสี่สิบสามองศาสี่สิบสี่องศา
ใช่ครับ
โดยเฉลี่ยเลยครับสูงปิดๆเลยนะ อันนี้คืออากาศนะครับอย่างอื่น
แล้วก็ช่วงหน้าฝนก็จะ ใบจุดเชื้อราใบจุด
อื
ใบจุดตากบประมาณเนี้ยครับ
ม
แล้วก็แมลง
แมลงก็มี
เพราะว่าเราอยู่หลังเอ่อด้านหลังเป็นท้องนา
อ๋อนู่นครับ ก็จะมีแมลง
แมลงก็มีเพลี้ยไฟครับ
ศัตรูพืชทั่วไป
ใช่
ก็เลยต้องทำมุ้งแบบนี้ครอบไว้
ใช่ครับก็ก็กันได้ระดับหนึ่ง
นี่มี มีมุ้งครับแบบนี้นะครับก็ช่วยได้เนาะก็ถือว่าช่วยได้ยังดีกว่าเราฉีดสารเคมีเนาะ
ใช่ เราจะไม่ใช้สารเคมีครับ
นะครับ
ทุกอย่างเป็น
ปลอดสารนะครับปลอด
อ่าชีวพันธุ์
อืมดู เอาครับให้ครบเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับอันนี้แปลงที่สาม แปลงผักไฮโดนะครับอยู่แบบบ้านๆนี้ครับ สุขใจดี นี่ครับมาดูฝั่งนี้ อันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เดียวกันครับเป็นผักกาดหอมอิตาลี
ผักกาดหอม
แล้วก็เรดโอ๊คครับ
อืม อันนี้เริ่มเป็นสีแดงครับ Red Oak เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ นี่โอ้โหเยอะมาก Red Oak นะครับ อันนี้อายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต้นสมบูรณ์แบบนี้
ประมาณเอ่อ สามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบห้าวัน
ใช่ครับประมาณ สามสิบห้าสามสิบเจ็ดวันประมาณนี้ครับ
อืม
เพราะว่าชุดนี้จะ อ่าผมจะปลูกรอบเป็นรอบครับหนึ่งสัปดาห์
พอหนึ่งสัปดาห์ก็ลงทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมันจะครบรอบตอนที่ว่าเราจัดจำหน่ายพอดีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เวลาไปขายนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่แหละครับอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของพี่อาร์มนะครับ หลังจากที่เป็นหนุ่มโรงงานมาตัดสินใจ แล้วก็มาดูแลครอบครัวเนาะ
ครับ
นะครับทั้งลูกด้วยนะครับที่อยู่ที่บ้านจังหวัดตาก นะครับ แนะนำหน่อยครับพี่ว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาเราจะแวะที่ไหนได้ณจุดนี้
ก็ใครที่
เผื่อเขามาเยี่ยม
เอ่อผ่านผ่านจะไปทางสุโขทัยครับจากจากเมืองตากเนี่ยครับเอ่อ ก่อนถึงสนามบิน ถ้าวิ่งจากออกจากเมืองตากมาก่อนถึงสนามบินครับ ฝั่งซ้ายมือครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะชมแวะมาเข้ามาดูกันได้นะครับ
อืม ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับพี่
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดครับศูนย์ศูนย์เก้าสามสองสี่ศูนย์ครับ
ชื่อฟาร์มอีกรอบหนึ่งครับ
ฟาร์ม JJ hydro Farm ครับ
JJ Hydro Farm นะครับ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจก็เข้ามานะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับ วิธีการปลูกก็พี่อาร์มยินดีแนะนำนะครับ
ยินดีครับ
ยินดีนะครับอ่ะโอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่อาร์มแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยวันนี้ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ